Make benefit from games. Welcome see Minecraft mit LeePungg สวัสดีครับพบกับลุงพีอีกแล้วฮะในเกม Minecraft Hardcore เรามาต่อกันเลยครับแป๊บแป๊บแป๊บดาดาดาเมื่อกี้ผมกดถ่ายไม่ติดนะกดถ่ายไม่ติดก็อืมก็พูดไปนิดหน่อยนิดหน่อยแล้วไปขุดอะไรยังไงมาโอเคก็วันนี้นะครับผมก็ไปอ่านคอมเมนต์ของคุณผู้ชมมาแล้วไปอ่านคอมเมนต์ของคุณผู้ชมมามาแล้วว่าบอกว่าให้ไปทำอย่างงู้นทำอย่างนี้บางคนก็บอกว่าลุงพีทำไมไม่ไปทำธนูเล่า <laughs> จะให้ผมทำยังไงคนไกลก็ไม่มีนะไม่มีไก่นะมีแต่วัวมีแต่วัวมีแต่แกะ you know เออจะพาคนอื่นเข้ามาในบ้านเราเหรอครับเฮ้ยเอ้ยยังไม่ได้พาคนอื่นมาเลยนะโตๆกันหมดแล้วนี่นะ <laughs> โอเคก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะลงไปขุดไอ้นี่ก่อนลงไปขุดสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเขาเรียกว่าไงนะเพชรก่อนไปตรวจสอบดูว่าอ้าวเฮ้ยไปตรวจสอบดูว่าไอ้ที่คุณผู้ชมบอกว่ารอบๆลาวาเนี่ยรอบๆลาวาย่อมมีเพชรผมก็อยากจะลองดูว่าคุณผู้ชมคนไหนที่บอกว่ารอบๆลาวานั้นมีเพชรผมก็จะลงไปดูฮึมฮึมฮึมนะฮะโอเคก็ก็คือว่าหลังจากคือคิดว่าผมถ้าเกิดว่า Minecraft Hardcore เนี่ยมันมันจบจริงๆคือถ้าเกิดตายอย่างที่บอกที่อย่างที่ผมบอกคือถ้าเกิดว่าผมจบเกมอย่างเงี้ยก็จะปล่อย save ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับแล้วก็มีเกมอื่นให้คุณผู้ชมรับชมอยู่อยู่ดีไม่ต้องห่วงฮะมีเกม Starbound ที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับเกม Starbound ก็สนุกดีครับสนุกดีนะก็เห็นเขาบอกว่าเป็นผู้สร้างเดียวกับ Terraria นะครับก็อาจจะมีเสียงแทรกอะไรนิดนึงนะฮะพอดีว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะทำเขามีคนงานทำข้างบ้านก็ยังไม่ได้ปิดอะไรมากมายก็หวังว่าเสียงก็คงจะเข้ามานิดๆหน่อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมดูก่อนว่าเมื่อกี้ลาวาตรงนั้นใช่ไหมโอ้นี่นี่ redstone นะ redstone part part สอง part ที่แล้วไปพูดว่า lapis เมาเมาครับเมาเมา lapis lapis จำได้ว่าเราเจอเพชรตรงที่นี่นะครับเจอเพชรกันที่นี่นี่เลยเจอเพชรกันตรงนี้เลยนะฮะนี่เราเจอตรงนี้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมจะตรวจสอบดูแล้วตอนด้านบนผมด้านด้านบนผมก็ยังไม่ได้ไปเลยโอเคเดี๋ยวผมจะตรวจสอบดูนะครับว่ามีเพชรจริงๆหรือเปล่าอาจจะขุดลึกลงไปอีกนิดนึงดีกว่าเพื่อให้ดูว่ามีเพชรหรือเปล่านะฮะโอเคเพื่อเพื่อตามที่คุณผู้ชมบอกนะถ้าไม่มีแล้วก็อืมน่าดูรู้เลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวรู้เลยอ่ะโอเคเอ่อเดี๋ยวนะอ่ากำอะไรหืม Where is that? What is that? เจอเหล็กโอเคขุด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 มีคนพิมพ์บอกว่า วาย สิบสอง เป็นที่อยู่ของ Hero Blind ไม่เชื่อหรอกถ้ามันเป็นที่อยู่ของมันจริงๆป่านนี้ก็โผล่หัวมาแล้วสิ ถ้าไม่มีก็ขึ้นครับขึ้นไปตรวจสอบเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าเฮิบเฮิบนั่นไง ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย ขึ้นมา เอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยคุณผู้ชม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  ที่เราทำมาแล้วมันไม่โดนอ่ะ มันได้ลบโลกแล้วอ่ะ มันได้ลบโลกแล้วอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราออกเราไม่กดลบโลกเราเป็นไง โกงความตายโกงความตาย ผมงงงงงมันนะ มา เออเออ คุณผู้ชมครับ ผมย้อนเวลามาได้แค่นี้แหละครับ ย้อนย้อนมาเวลนี้เลยโอ้โห เศร้าเป็ดเลยทีเดียว ขอเวลาทำใจแป๊บครับ ลูกๆหลานๆเออเออทั้งหมดไปหมดแล้วอะผมแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วอะ เตียงของเราสองคน <laughs> part นี้เป็น part ที่เศร้าที่สุดเท่าที่เคยเล่นมา ผมไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดแบบนี้ อือหือสมัยไหนอะลูกเอ้ย โอ้ย ไหนๆก็จะไหนๆแล้ว มันก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีอีกอย่างหนึ่งให้เราย้ายบ้าน คุณจำที่เราไอ้นี่กันได้ไหมครับที่เราคิดว่าอุ๊ยจะไปอยู่ที่นั่นกันนะไปเดี๋ยวเราจะไปอยู่ที่นั่นกันก่อนอื่นเดี๋ยวเราดูพระอาทิตย์ก่อนว่าย้ายย้ายย้ายฐานย้ายฐาน ที่นี่จะเป็นที่จุดที่เราต้องจดจำ ไม่น่าเลย เอาเตียงมาทั้งสองอันเลย ที่นี่จะปล่อยให้แบนดอนละ อ้าว ไม่มีที่ว่างเลยเหรอ เอานี่ไง จะไปปลูกที่นู่น จะไปปลูกที่นู่นจะไปปลูกที่นู่น ผมทำไม ทำอะไรลงไป เสียงเพลงก็เศร้าจังนี่ไปละคุณผู้ชมไม่ต้องมองผมเลยผมรู้ว่าผมผิดนะกี่โมงแล้วนะโอ้พระเจ้าช่วย อืม เดินทางในตอนนี้เนี่ย โอ้โห โอ้โหลูกๆหลานๆเราอือหือที่นี่ฉันจะจดจำแกไปตลอดชีวิต เขาเรียกที่นี่ว่า Forgotten Land แล้วกัน โอ้ขนมปังก็ไม่มีกินเนื้อไปก่อน โอ้จะมืดแล้วเดี๋ยวขอนอนไปงีบนึงนะครับ <laughs> โอ้ยได้เริ่มต้นใหม่เลย โอ้ยไม่ว่ากันนะ ไม่ว่ากันนะ ถ้าครั้งนี้ตายคือจบเลยคือเลิกแล้ว พอแล้ว นะ give up แล้วเอาเฮ้ย ถ้าครั้งนี้ตายจริงๆก็เลิก give up ครับ นะฮะต้องจำไว้ขึ้นใจเลย น้ำติดตัวน้ำติดตัว นั่นเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ถือว่าเราเริ่มต้นใหม่อีกรอบหนึ่ง ย้ายไปอยู่ที่สวยๆตรงนั้นเลยฮะ ย้ายไปอยู่อยู่ที่สวยๆตรงนั้นเลย ลูกๆกับหลานวัวจิตสัมพงจิตสัมผัสที่ผ่านมาหวังว่าถ้าเราที่ใหม่นี้คงจะ มีเหล็กให้เยอะแยะเลยนะครับเฮ้ตรงนี้ก็ปล่อยไว้แล้วกัน ปล่อยไว้ก่อนโอเคงั้นผมวิ่งไปที่ที่ใหม่แล้วกันนะฮะ เราก็ต้องผ่านหุบเขา เอ่อมาริโอแลนด์ไป ไม่มีสติ ไม่มีสตังค์ ไม่มีสติไม่มีสตังค์ โอ้นั่นไงโหเฮ้ย ตัวอะไร เฮ้ยอย่าฮึบ เอ้ยนี่นี่หลอดหลอดหลอดเอ้ยเฮ้ยสไลเดอร์แปะแปะแปะเดี๋ยวตายอีกหรอกจะเข็ดเลยคราวนี้ โอ้ โอ้โห เฮ้อแสดงว่าฟ้าลิขิตให้เราตายแล้วมาที่นี่แล้วล่ะ หวังว่าที่นี่โอ้ที่นี่มีอ้อยด้วย โอ้โหสบายดีกันไหมจ๊ะทุกคนถอยไป เอากามลืม เอ่อเอาอะไรทิ้งดี เอ้ยเอ้ย เอ้ยโอเค อือหือแถวนี้อุดมสมบูรณ์ดีเนี่ย โอเคผมกำลังวาดแผนที่เอ่อในใจผมกำลังวาดบ้านในใจผมว่ามันเป็นเช่นไรดีเมื่ออยู่ตรงนู้นแล้ว โอ้โห อาหารการกินนี่ไม่ต้องบอกเลยไม่มีให้กินแล้ว <laughs> โอ้โห โอ้โหแต่อลังการนะเนี่ยสวยเฮ้ยตัวอะไรอยู่ด้านบนอะ เฮ้ย ใครอยู่ด้านบนอะ โอ้โห ที่นี่มีไก่ครับคุณผู้ชม หนีจาก
อ่ะอ่ะ
ฮะนี่จำพูดได้นะ
ใช่ครับพูดได้
ฮะเจ้าเจ้าชอบกินอะไรเจ้าชอบกินอะไรเจ้าชอบกินนี่ใช่ไหม เจ้าชอบกินซาเม่นใช่พวกเจ้าชอบกินซาเม่น
ใช่พวกเขาชอบกินซาเมน
ตามตามเข้ามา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  พวกเจ้าทั้งหลายอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
โอ้ พวกเจ้ารู้จักที่นี่ดีไหมเนี่ย
ใช่เขารู้จักที่นี่ดีเลยล่ะ
เหรอแล้วข้างใต้นี้มีอะไร
ก็มีเหมืองแล้วมีเหล็กมากมายเลยนะแล้วมี abandoned mine ด้วยล่ะ
เหรอ แสดงว่าฟ้าลิขิตให้ข้ามอยู่ที่นี่ ที่นี่อุดมสมบูรณ์จริงๆ
เออว่าแต่ข้าจะป้อนอาหารให้ข้าหรือยังอ่ะ
ไว้ก่อน งั้นตามเข้ามา ตามเข้ามา ตามเข้ามาไอ้พวกพวกเจ้าทั้งหลาย งั้นพวกเจ้าอยู่ที่นี่ได้ไหม เพราะเป็นที่ที่เจ้าควรอยู่
ข้าจะรอนะ
ในที่สุดครับคุณผู้ชม ที่นี่ที่เราตามหามันนาน ที่แบบนี้ ที่แบบนี้ และโอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โห ชัดเจนเลย อย่างที่ไก่แจ้บอก อือหือ พื้นที่ได้อารมณ์มาก ตอนนี้เที่ยงแล้ว โอ้ย เหมือนเริ่มต้นใหม่ โอ้โห ชัดเลยว่าที่นี่คือ ดูจาก อือหือ เข้าป่าเขต jungle jungle อะไรว่ากันไป โอเค บ้านของเราจะอยู่ที่นู่นและวิธีการขุดเหมืองของเราเราก็จะขุดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อืม โอเค ผมคิดออกแล้วว่าบ้านของเราจะเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นเลยแล้วก็ผมต้องขึ้นไปจุดสูงสุดให้ได้ ว่าแต่จะขึ้นยังไงนะ นั่นคือคำถาม ผมรู้แล้วว่าจะขึ้นอย่างไร แล้วจะลงมาอย่างไร เพื่อไม่ให้ตายอีกซ้ำสอง นี่มันโกงความตายชัดๆ เอออ๋อ โอเค ข้างบนเลยเอ้ย โอ้ย โศกนาฏกรรม ของฟรี อืม ที่นี่มันต้องมีอะไรบางอย่างแน่นอนเลย มาถึงก็มีลางไม่ดีซะแล้ว เออ เออ เครื่องบินผ่านอีก อืม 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 เออ โอ้โห เริ่มปฏิบัติการสร้างบ้านได้แล้ว เอ้ยจะฮึบ เฮ้ยเจ้าแกะ ไม่ดีนะอยู่ที่เนี่ย ฉันไม่เลี้ยงแกะต่อไปแล้ว ไม่ต้องมองหน้าฉัน ไปเลย ไป ไป มา เราทำบาปทำกรรมมาเยอะ ต่อไปเราจะประพฤติดี รักษาศีลไม่เบียดเบียนใคร ใครว่าร้ายก็ไม่ว่าร้ายตอบ อย่าลืมนะครับเด็กๆ ผมทำกับ วัวไว้เยอะมาก และสิ่งที่ผมได้รับก็คือแบบนี้ ผมย่างมัน สิ่งที่ผมได้รับก็คือ ผมโดนย่าง มันช่าง เชื่อมโยงอะไรได้มาก มากมายกันเลย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ ซึ่งโอ้ ซึ่งผมก็ไม่ ไม่เชื่อตัวเองเหมือนกัน ผมพยายามบอกตัวเองว่าไม่จริง ไม่จริง ไม่จริง นี่คือทางลงที่เสียวที่สุด อะไร มองอะไร ผมมีทางลงครับ มันมาได้ไงเนี่ย นี่ไงทางลง อืมมาละให้มันลงไปด้านล่างก่อนโอเค โอเคครับเราก็เริ่มมาจริงจังได้แล้วล่ะโอเคเดี๋ยวผมจะปูพื้นตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็เราจะทำเป็นบ้านอยู่บนในนี้เลยแหละ โอเคผมจะปูพื้นปูพื้นปูพื้นแหมมันเสียเวลามาสร้าง โอ้ยเราต้องระวังตัวให้มากมากๆเลยแหละคุณผู้ชม นะครั้งนี้ก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วครับ จะไม่มีการรอบรอบเริ่มรอบสองแล้วจะเป็นแผนการปฏิบัติอย่างดีจะบล็อกตัวอย่างดีเลย น้ำอะไรยังไงจัดการให้เรียบร้อยเลยนะฮะใส่อะไรให้เรียบร้อยที่ตัดขงก้นขนแกะอะไรเก็บไว้ โอเค เฮ้ย ไม่น่าเลยไม่น่าเลย อย่าโทษตัวเองสิ ไหนๆมันก็เกิดขึ้นแล้ว จะให้ทำยังไง โทษตัวเองไปมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกพี่ เพราะเจ้ามัน เจ้ามันมัน เจ้าไอ้ เศร้า โอเค สร้างด้วยสร้างด้วยบ้านสร้างไม้สร้างบ้านด้วยไม้คงไม่มีปัญหาแล้วล่ะฮะเราคงไม่มีไฟไหม้อะไรหรอกครับ นะเราก็สร้างสร้างไป ผมไม่มีกำลังใจเล่นต่อไปแล้วครับคุณผู้ชมแต่เพื่อคุณดูแล้วผมจะสู้ มาอยู่อย่างนี้มีมีหวัง ไปอยู่ที่ เนี่ยเชื่อเลยผมว่าอยู่บ้านบนนี้มันก็เสี่ยงเยอะกว่าเดิมอีกเนาะ อาการตายนะ เขาบอกว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยปลอดปลอดภัยที่สุดครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะเสี่ยงอะไรแล้วล่ะ คุณผู้ชมคงจะ ช็อก นั่น ไม่ได้ถ่ายแล้วเสียงดังรบกวนคุณผู้ชมอีก ไม่มีหนทางต่อไปแล้วล่ะมันจบแล้วล่ะคุณผู้ชมเอ้ย มันยังไม่จบมันยังไม่จบพี่พี่มันยังไม่จบพี่มันยังไม่จบ แกต้องสู้ต่อไป แกต้องสู้ต่อไปพี่ มันยังไม่จบแค่นี้พี่เรื่องราวของแกมันยังอีกยาวแล้วน้องๆหนูๆที่รอดูแกละไม่ น้องๆหนูๆต้องยอมรับ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วทำไมแกไม่ยอมรับมันล่ะพี่ ไม่ เด็กหลายคน อยากให้ซีรีส์นี้อยู่ต่อ ใช่เด็กหลายคนอยากให้ซีรีส์นี้อยู่ต่อ และฉันจะไม่ยอมแพ้ เดี๋ยวเมื่อฉันมี backup ไว้ถ้าเกิดว่าแกมี backup แสดงว่าแกไม่พูดตามสัจจะที่แกไว้ให้เลยสิมันก็ถูกอย่างที่แกว่าแล้วแกจะให้ฉันทำยังไงเล่าฉันไม่รู้ที่รู้แกต้องปิดเกม และอัพลงเท่าไหนเท่านั้น และอย่างที่บอกแกต้องอัพเกมนี้ map นี้ ให้เด็กเขาเล่นในเมื่อมันถึงเวลาอย่างนั้นแล้วฉันขอโอกาสสุดท้ายได้ไหม โอกาสสุดท้ายอย่างนั้นเหรอ แกคิดว่าแกจะเล่นได้นานมากแค่ไหนล่ะพี่ แกก็รู้ ว่าความสามารถของแก เล่นไม่ถึง Ender เลยสักครั้งหนึ่งแกไม่เคยเชื่อใจฉันไง แกเลยไม่เห็นว่าฉัน สามารถปราบ Ender ได้ ถ้าแกไม่มี game mode แกก็ตายไปแล้ว แกประเมินค่าฉันต่ำไปนะทำไมล่ะ ฉันเป็นลุงพีนะ ฉันก็รู้ว่าแกคือลุงพี แต่นี่คือพี ฉันจะไม่ปล่อยให้ตัวฉันต้องมาเล่นแบบนี้หรอก เฮ้ยน้องน้องหนูหนูไม่ไม่ต้องพูดน้องน้องหนูยาน้องน้องผมจะเล่นเพื่อเด็กๆที่เขาอยากดู แกมันหมดจบไปนานแล้ว ผมจะเล่นจะได้เล่นดีไหมเนี่ยในใจผมว่ามีสองร่างนี้สิงสถิตอยู่
ลูกบอลหิมะไอ้ยา
เฮ้ยเดี๋ยว ลุงพีเอออะไร มันไม่ดีหรือไง ที่เรามาอยู่จุดสูงสุดแล้วมีหิมะอย่างนี้เออแล้วมันทำไมก็อย่าลืมสิ ถ้าเราได้ฟักทองมาแล้วก็ สิ่งที่เราจะได้คือจะได้กานะรู้หรือเปล่า มันก็จริงอย่างที่ว่าพูดมีหลักการดีเฮ้ยอ่า ยอมใจอ่อนก็ได้ถ้าเกิดแกตายอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ อ้ายทำไมมันต้องมาขุดตอนนี้ด้วยอุตส่าห์ใจอ่อนแล้ว เออ ถ้าแกตายอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ มันจะไม่มีครั้งที่สองหรือครั้งที่สามอีกเลยพี่ จบก็คือจบ understand ครับ understand clearly เลยครับ อืมเป็นไงล่ะลุงพีเราเลือกที่ดีๆหรือเปล่าล่ะเออเลือกเลยดี เออลุงพีฮะเอออะไร คือที่จริงลุงไม่ควรที่จะออกมาตอนนี้นะครับเออทำไมอะ ก็คือที่จริงลุงต้องมีหน้าที่ไปพากตัวเด็กๆนะครับลุง เออจริง ขอโทษด้วย เอออย่างที่บอกคือแต่ครั้งนี้จบแล้วจบเลยนะบอกให้ โอเคครับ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 สัญญาครับ <laughs> สัญญา อืม ก่อนอื่นขุดนี่ก่อนไปผึบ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  จะคิดสมัติแล้วไงจะคิดสมัติแล้วไง ฮ่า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  ฮ่า เราไม่มีวัว ไม่มีแกะไม่มีไก่ ยังไงเอ้ยเราไม่มีวัวไม่มีแกะก็ไม่เป็นไร เพราะเรามีไก่อยู่ด้านล่าง ลงไปเอ้ยเอ้ยเจอฮึบโอเคผมจะลงมาด้านล่างนะครับ หวังว่าที่แห่งนี้ค่อนข้างเก่าแก่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค วางใจได้ โอเคเดี๋ยวเราจะทำเฟนซ์เพื่อที่จะมาปกป้องพื้นที่แห่งนี้นะครับ โอ้ย โอ้โหงานเข้า แล้วคือแบบนะ โอเค ไปเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบเกือบสะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งเลย โอเคก็เดี๋ยวเราจะมาขุด โอเคครับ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  เฮ้ยมันต้องเริ่มต้นใหม่เลยอะ โอเคสำหรับวันนี้ โอเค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 ผมคิดอะไรออกแล้ว เฮ้ยไม่ได้ถ่ายดีเลยเพราะว่าเสียงเนี่ยแหละ โอเคครับเอาเป็นว่าวันนี้ลุงมีคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ part ต่อไปแล้วก็อย่าลืมนะฮะเล่นเกมไม่มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมด้วยนะครับวันนี้สิ่งที่เราได้เจอมามันแป๊บแป๊บมันแป๊บเดียวมากแล้วก็มันก็บอกไม่ถูกครับคุณผู้ชม ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาตลอด โอเค บ๊ายบายครับ